นี่วัน เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ คุณแหลมอยู่ที่หอศิลป์ แห่งชาติถนนเจ้าฟ้านะครับ ก็เงียบๆเนี่ยคุณแหลม ยืนอยู่คนเดียวเลยอะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะมีงานน้อย แล้วก็เป็นภาวะปกติของหอศิลป์บ้านเรานะครับ ที่มีลักษณะ เงียบๆเหงาๆแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไร เดินเข้ามาข้างในนะครับ ตอนนี้มีชุดนิทรรศการอยู่ชุดเดียว เรียกว่า กองทุน สร้างสรรค์งานศิลปะ มูลนิธิ รัฐบุรุษของพลเอกเปรมนะครับนะครับนี่ก็มีป้าเปิ้ล กับน้องมิ้งนะครับ มาดูงานวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ จริงๆที่เนี่ย จัดงานศิลปะค่อนข้างดีนะครับ แต่ก็น่าแปลก จริงๆก็สะดวกสบายแต่ว่า บนพื้นฐานของความเป็นคนไทยแล้ว ทุกคนก็แบบนี้นะครับ เข้าใจได้นี่เป็นภาวะปกตินะครับของหอศิลป์ของในประเทศเรานะครับก็จะเงียบๆเหงาๆแบบนี้คุณแหลมอยู่ที่องค์พระพิฆเนศ นะครับ องค์แท้ๆองค์จริงๆอยู่ที่วังหน้านะครับนะครับ เราตอนนี้มาอยู่ที่วังหน้า เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า พัฒนศิลป์นะครับ สถาบันพัฒนศิลป์นะครับ ก็มีทั้ง ศิลปะวาดรูปเขียนรูปปั้นลายไทยประติมากรรม แล้วก็มีลำมีดนตรีนะครับ ทุกอย่างก็ยังยังเหมือนเดิม โดยเฉพาะโบสถ์วังหน้าเนี่ยนะครับ ก็เหมือนเดิม แต่ว่ากำลังบูรณะ กำลัง สร้างซึ่งปรับปรุงกันอยู่นะครับ เดี๋ยวอาจจะได้ขึ้นไปดูนิดนึง นี่เขาเรียกว่าโบสถ์น้อยวังหน้านะครับ มันจะมีงานจิตรกรรม สวยมาก โอ้ดีใจยังเลยอ่ะ เกือบ สี่สิบปีนะไม่เคยได้เข้ามาวันนี้นะครับ เพราะจะปิดตลอด วิจิตรมาก ตอนนี้มีบุญมากเลย ดูดิ ปกติเนี่ยปิดนะครับ เข้าไม่ได้เลย
พี่น้อยบอกว่าขึ้นไปไหว้ได้นะคะพี่
สวยมาก คิดถึงจังเลย คิดถึงสมัยเรียนมากๆครับ คุณแหลมอยู่กับ หอศิลป์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ของธนาคารกรุงเทพนะครับ อยู่ตรงแยกผ่านฟ้า ช่วงตอนนี้เขามีงานจิตรกรรมบัวหลวงนะครับ ที่เขาจัดประกบกันทุกปีนะครับ และปีนี้งานดีๆเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดก็มีสี่ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปดูกัน นี่สตีฟ จ็อบส์เราก็มาอยู่ในงาน จิตรกรรมด้วย แล้วก็นี่ครับ มีพี่ Facebook คนนี้ก็เขียนเป็น super realistic เก่งมาก ดูอย่างนี้ จะเหมือนงาน paint นะครับ เดี๋ยวคุณแหลมพาไปดูใกล้ๆ มันมันคล้ายๆเป็นไม้บาซ่าเป็นไม้เป็นโมเดลเหมือนที่เราทำจิตรกรคนนี้แบบขยันมากๆเนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าไปดูเห็นไหมฮะมันมีมิติ โหนี่ยากกว่า paint อีกนะ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นไม้ เนี่ยน่ารักดีชอบ ต้องเป็นคนที่มีวิริยะมากเลย เพราะว่าจริงๆ ถ้า paint เนี่ยจะง่ายกว่าเยอะ ดูเลยครับเขา มา collage แล้วก็ค่อยๆแปะเนียบมากเลย เราอยู่ที่นิทรรศการจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่ สามสิบห้า นะครับ มีมา สามสิบห้า ปีแล้วโหไม่น่าเชื่อ ตอนนี้คุณแหลมอยู่ที่หอศิลป์ราชดำเนินนะครับ งงๆมึนๆหน่อย ก็ไม่รู้ว่า เออคืออะไรนะครับทำอะไร <laughs> แล้วก็ปรากฏว่างานก็ยังก่อสร้างกันอยู่ เอาน้ำแอร์หยดอีกต่างหาก นะครับ งานเนี่ยเป็นงานภาพพิมพ์ไม้ โชชัย ซาคารุซึ่งดังมากนะครับ งานงานในลักษณะซาคารุเนี่ยจะเป็นงานที่สะท้อนถึง ความเป็นตัวตนของของคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีอิทธิพลกับ ยุคสมัยของ ศิลปะอิมเพรสชันนิสต์มากนะครับแม้กระทั่งตัววินวินเซนต์ นะครับ พอโกแกงก็ดีเนี่ยก็จะเป็นคนที่คลั่งไคล้งานภาพพิมพ์ของญี่ปุ่นมากๆ ครับยังไม่เสร็จเลย ลองถามนี่คุณป้าเปิ้ลนะครับ และนี่คุณหนูมิ้งนะครับ นะครับ จะบอกว่าเรามานะ เราเป็นเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับ ที่ใช้สิทธิ์ในการมาที่หอศิลป์นะครับที่ประทับของสมเด็จนะครับ เวลาท่านทรงงาน เหมือนตามในรูปอย่างเงี้ยนะครับ น้องกำลังปักดิ้นดิ้นทองนะครับ และจะเป็นชุดเครื่องแต่งกายของโขนชุดโขนนะครับ และเนี่ยคุณแหลมทราบมาว่ามี น้องเป็นหนึ่งในสี่คนนี่เองที่ยังทำงานละเอียด ประดิษฐ์ประดอยอย่างนี้อยู่ โหกว่าเราจะได้ ชมโขนที่แต่งตัวสวยๆเนี่ยเบื้องหลังเนี่ยไม่ใช่ ยากเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ง่ายเลยนะครับดูดิครับ
หน้าเด็กมากเลย ทำไมติดอะไรก็ไม่ได้
วันนี้โชคดีมากเลยครับ คุณครูอยู่ในโบสถ์ วัดตรีทศเทพนะครับผลงานจิตรกรรมเนี่ยเป็นงานของอาจารย์จักรพันธ์โพธิยกิจนะครับศิลปินแห่งชาติ สวยมากๆครับ ใน ยุคสมัยนี้ รัตนศิลป์ นะครับฝีมืองามกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนี่ยนะครับงานอาจารย์จักรพันธ์สวยมากพี่ก็ใจดีมากนะครับ บอกว่าให้ถ่ายรูปได้นะ สวยมาก ขอบคุณพี่มากๆเลยอนุญาตให้เราถ่ายภาพด้วยนะ ตัวพระแม่ธรณีนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ อาจารย์จักรพันธ์เป็นคนเขียนเองนะครับอันนี้สวยมากครับ แล้วก็ อันนี้ผนังประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยเสร็จแล้ว ปรากฏว่า ต้องลอกออกแล้วก็ทาสีทับใหม่เพราะว่า เป็นการผิดธรรมเนียมนะครับ ที่สมเด็จพระเทพ มีพระราชดำรัสไว้นะครับอาจารย์จักรพันธ์เลยลบทิ้งนะครับ อันนี้นะครับก็จะมี มุกตลกตลก ของอาจารย์ใส่ลงมานะครับ ด้านหลังพระประธานเนี่ยครับ ก็จะมีภาพทุกคนเนี่ยเงยมองดูนะครับ ก็จะถูกแบ่งเป็นชั้นๆไปชั้นของพระ นะครับชั้น ของเทวดานะครับในการอยู่แล้วก็มีบุษบกที่อยู่ข้างบนสวยมากๆนะครับ นี่คุณแหลม อยู่ที่โบสถ์ นะครับ วัด ตรีทศเทพซึ่งเป็นผลงานของอาจารย์จักรพันธ์นะครับสวยมาก เนี่ยด้านหลังนี้ก็จะเป็นเรื่องตรัสรู้นะครับ เดี๋ยวคุณแหลมพามาดู อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนี้เป็นมารผจญนะครับสวยมากๆเราอยู่ที่คุณศิลป์ปรับปรุงใหม่นะครับนี่แต่เด็กเสิร์ฟทุกยงคนเหมือนเดิมแต่งตัวเหมือนเดิมเมื่อกี้คนเมื่อกี้เนี่ยคนเดิมเลย เนี่ยปรับปรุงโห ติดแอร์นะครับอย่างเนี้ย เรียนเชิญไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ไม่แพงนะครับ ก็พาสองสาวมา ที่วัดหลวง พ่อโตสัมปกง วัดกัลยานะครับหลวงพ่อก็ยังงามสวยอยู่ มากๆ
ได้แล้วนะอันเดียว
ที่ศาลเจ้าเกียนอาเกงนะครับ อันนี้แบบสวยมากๆ สวยสวยงามมาก
ไปทำออกมาว่าทำเป็นเติมน้ำมัน จะดำ
เรา ทัวร์จำเป็นของเราเนี่ยนะครับ ตอนนี้มาอยู่ตรง
ตัวจำเป็น
บ้านขนมปังผิงเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับ บ้านที่เป็นทรง
คนที่อยู่นี่มาเช่าไหมคะหรือว่าลูกหลาน
เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่ลาวทั้งนั้น
หมายถึงว่าแม่บ้านเขาอยู่
ขายส้มตำส้มตำหมดใช่
แม่บ้านเขาอยู่
ไม่อยู่เจ้าของเดิมไม่อยู่แล้วครับ ไม่มีอยู่แล้ว
อ้าวแล้วเขาไม่มา ดูแล
เนี่ยครับ วันนี้ พระเจ้าอำนวยพรให้เราเข้ามาเห็น
ไม่ค่ะแต่งไปเมื่อวานค่ะ
นะครับสเตนการ์ด
ก็เลยยังไม่ได้รื้อ
สวยมากเห็นไหมครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีมิสซาสายก็คือมิสซาวันอาทิตย์มิสซาใหญ่ก็ก็ ก็เลยเตรียมไว้ก่อน
มันเยอะไหมคะ
ก็ก็ก็เต็ม แต่ธรรมดาก็ มีทุกวันแต่ว่าจะน้อยจะเป็นคนในหมู่บ้านมากกว่าถ้าวันอาทิตย์อาจจะมี
เคยเห็นรูปในหลวง อันนี้ลิ้นง่ายอ่ะ
อยู่เนี่ยครับ สวยมาก นี่ครับเราจบที่ ขนมกุฎีจีน
แต่น้องเรียนไต้หวันได้ไหม
อ่าเขาฝรั่งเห็นไหมล่ะเขามีเชื้อ ฝรั่ง เนี่ยครับ